มันน่าเสียดายพวกเราชาวพุทธจำนวนมากที่อยากทำวิปัสสนาเราไม่เรียนเรื่องจิตเลยนะอยู่ๆก็เอาสมาทานศีลห้าเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิก็เคลิ้มเคลิ้มไปนะเคลิ้มได้ที่แล้วก็ถอยออกมาแล้วบอกเจริญปัญญาคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ยังไม่ขึ้นวิปัสสนาแท้ๆหรอกนะต้องฝึกจิตให้เป็นผู้รู้ให้ได้ก่อน นะฝึกจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมา ผู้รู้ก็คือไม่ใช่ผู้คิด ผู้คิดก็ไม่ใช่ผู้รู้นะ ผู้ตื่นก็ไม่ใช่ผู้หลับผู้ฝันจิตของเราฝันทั้งวันจิตของเราฝันทั้งคืนนึกออกไหม กลางวันก็ฝันนะกลางคืนก็ฝันคิดเรื่อยเจื่อยไปคิดอะไรก็ไม่รู้บางทีนะงั้นพยายามฝึกให้ได้ตัวนี้ก่อนนะ หลวงพ่อไปหาครูบาอาจารย์นะหลวงพ่อหัดมาแต่เด็กๆหัดสมาธิหัดลมหายใจนะหัดแล้วก็ได้ตัวรู้ขึ้นมานะแต่ได้ตัวรู้ขึ้นมาแล้วเดินปัญญาไม่เป็น มีตัวรู้อยู่อย่างนี้22 ปี นะติดสมาธิอยู่เฉยๆ22 ปี เราไม่มีบุญวาสนานะห่างไกลครูบาอาจารย์คนกรุงเทพสมัยก่อนเนี่ยไม่มีบุญนะ คนอีสานมีบุญนะ คนอีสานมีครูบาอาจารย์เขาจนกว่าพวกเรานะแต่เขามีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระแท้ๆเยอะเลย นะ ภาคอื่นก็มีไม่ใช่ไม่มีนะ แต่ว่าอยู่ไกลๆที่อยู่ใกล้ๆพวกเราไม่ค่อยมีนะ นี่พอไม่มีครูบาอาจารย์บอกวิธีเจริญปัญญาหลวงพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไง ทุกวันก็มีแต่จิตตั้งเป็นผู้รู้อยู่นะ บางวันก็สงบดีบางวันก็ฟุ้งไปบ้างฟุ้งไปก็ทำสมาธิกลับมาสงบบ้าง เนี่ยมีผู้รู้นะแต่เดินปัญญาไม่เป็น เพราะงั้นพอได้ตัวรู้แล้วอย่าลืมไปหัดแยกธาตุแยกขันธ์ไว้ตัวนี้ตัวสำคัญนะ คนไหนถนัดดูกายก็ดูเลยร่างกายเป็นของถูกรู้คนไหนชอบดูจิตก็ดูไปเลยกิเลสเป็นของถูกรู้ความสุขความทุกข์ทางใจเป็นของถูกรู้ความสุขความทุกข์ทางร่างกายเป็นของถูกรู้ นี่คนไหนถนัดดูนามธรรมก็ดูไปก่อนแยกนามธรรมก่อน นะคนไหนถนัดดูรูปธรรมดูกายอะไรนะก็แยกกายกับจิตก่อน นะแล้วแต่ถนัดนะสุดท้ายมันจะได้ทั้งกายทั้งจิตไม่มีหรอกพระอรหันต์หรือพระอริยะอะไรที่รู้อันเดียว ก็รู้ต้องรู้ทั่วถึงขันธ์ห้าทั้งหมดนะจนเห็นเลยขันธ์ห้าทั้งหมดไม่มีเรานั่นแหละถึงจะเป็นพระโสดา ต้องปล่อยขันธ์ห้าได้หมดทุกขันธ์นะนี่เป็นพระอรหันต์ นี่พวกเราที่ภาวนาติดสมาธิติดสมาธิทรงนิ่งอย่างนี้เฉยๆไม่เห็นขันธ์ที่จะไม่ใช่เราเลยทุกขันธ์เป็นเราหมดเลย อีกพวกหนึ่งจิตนิ่งทื่ออยู่อย่างนี้นะแต่ว่าเห็น รูปธรรมนามธรรมเคลื่อนไหวได้แต่เหลือตัวนิ่งอยู่ตัวอุตส่าห์ไปเก็บเอาไว้อยู่ตัวหนึ่งนะ ไม่มีทางหรอกไม่ได้กินหรอก นะ งั้นต้องดูนะกระทั่งตัวจิตก็เกิดดับ อย่าคิดว่าจิตไม่เกิดไม่ดับนะคนละตัวกันนะสภาวะที่ไม่เกิดไม่ดับคือพระนิพพาน ตัวจิตยังเกิดยังดับอยู่นะแต่ว่าถ้าเราภาวนาเมื่อไหร่จิตทิ้งขันธ์ไป จิตทิ้งขันธ์แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป จิตมันจะกลายเป็นธรรมขึ้นมานะเป็นธรรมธาตุ นะเป็นธาตุของธรรมธาตุรู้ ธาตุตัวนี้มันรวมเข้ากับความว่างนะ รวมเข้ากับความว่าง ทรงตัวอยู่อย่างนั้น จิตกับธรรมนะเป็นอันเดียวกัน จิตกับธรรมเนี่ยเป็นอันเดียวกัน ก็ทรงตัวอยู่งั้นทั้งวันทั้งคืนนะ นี่บางที ฟังไม่ดีนะก็ เคยคิดว่าจิตไม่เกิดไม่ดับ จิตมันเกิดมันดับนะ ธาตุนิพพานตัวนั้นไม่เกิดไม่ดับแต่จิตไม่ใช่นิพพานนะ อย่าไปคิดว่าจิตคือนิพพานคนละโลกกันคนละเรื่องอะไร จิตอยู่ในขันธ์ นะ ปล่อยวางจิตหรอกถึงจะเห็นนิพพาน พอจิตที่ปล่อยวางจิตไปแล้วปล่อยวางขันธ์ทั้งหมดแล้วนะ จิตกับธรรมนะมันเชื่อมเหมือนกันกลืนเข้าด้วยกันเลย จิตกับธรรมจิตมันทรงธรรมอยู่ นะทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นนะไม่มีอะไรปรุงแต่งนะมีความสุขล้วนๆอยู่อย่างนั้นเลย นี่ครูบาอาจารย์สอนมาอย่างนี้นะไม่เชื่อถามพวกบ้านตาดดู นี่ลูกศิษย์คุณแม่จันดีเนี่ย <laughs> มีไหม อาจารย์มหาบัวสอนบ้างไหม ถ้าบอกไม่เคยได้ยินแสดงว่าไม่ตั้งใจฟัง <laughs> ก็เราฝึกนะงั้นฝึก สรุปขั้นแรกถือศีลห้าไว้ ข้อที่หนึ่งถือศีลห้าไว้ นะพอถือศีลห้าแล้วข้อที่สองมาฝึกจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยการรู้ทันจิตที่หลงไป นะ พอรู้ทันบ่อยๆนะจิตก็ตื่นขึ้นมา หลงไปคิดแล้วรู้หลงไปคิดแล้วรู้จิตก็ตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาแล้วนะจิตพร้อมที่จะเดินปัญญาแล้ว แยกธาตุแยกขันธ์ไปเลยนะเห็นร่างกายมันนั่งอยู่จิตเป็นคนดูร่างกายกับจิตเป็นโคล่านกัน นั่งไปนานๆมันปวดมันเมื่อยขึ้นมาเห็นอีก ร่างกายก็อยู่ส่วนหนึ่งความปวดความเมื่อยไม่ใช่ร่างกายเป็นสิ่งที่แทรกเข้ามาในร่างกายแล้วความปวดความเมื่อยก็ไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้านะ ปวดมากๆเมื่อยมากๆใจกระสับกระส่ายนะเห็นอีกความกระสับกระส่ายไม่ใช่ร่างกายความกระสับกระส่ายไม่ใช่ความปวดเมื่อยความกระสับกระส่ายไม่ใช่จิต ความกระสับกระส่ายเป็นสภาวะธรรมอีกอย่างหนึ่งที่จิตไปรู้เข้า นี่หัดแยกไปเรื่อยนะต่อไป จิตมีความโกรธขึ้นมาก็ดูอีกความโกรธก็ไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้านี่หัดดูไปเรื่อย พอยังเห็นความโกรธไม่ใช่จิตนั่นก็จะเห็นเลยความโกรธไม่มีตัวเราไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา จิตที่ไปรู้ความโกรธก็ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ถ้าเมื่อไหร่สามารถแยกขันธ์ออกไปได้นะด้วยปัญญาจริงๆไม่ใช่จงใจดึงให้แยกนะ แยกด้วยปัญญาได้จริงๆแล้วมันจะล้างความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนได้นะ นี่ตัวนี้ถึงจะยากหน่อยพวกเราอดทนนะ อดทนฟังแล้วฟังอีกไม่ยากเกินไปหรอก คนที่อดทนฟังหลวงพ่อนะบางคนเขามีซีดีอยู่แผ่นเดียวนะ เขียนจดหมายมาสารภาพเลยไม่ใช่สารภาพสารภาพเหมือนผู้ร้าย เขียนมาขอบคุณหลวงพ่อ บอกเขามีซีดีอยู่แผ่นเดียวเขาฟังทุกวันเลยแต่ละวันเนี่ยความรู้ความเข้าใจไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ใจของเขาก็หลุดออกมาจากโลกของความคิดนะ ใจเขาเห็นเลยธาตุขันธ์ส่วนธาตุขันธ์จิตส่วนจิต เขาเห็นว่าความทุกข์มันตกหายไป ความทุกข์มันหล่นออกไป เคยทุกข์มากก็เหลือทุกข์น้อยเคยทุกข์นานก็เหลือทุกข์สั้น เคยความทุกข์เข้ามาคลุกอยู่ที่หัวใจเดี๋ยวนี้เห็นความทุกข์อยู่ห่างๆเหมือนคนเดินผ่านหน้าบ้านไม่เกี่ยวอะไรกับเรานะ นี่เขาฝึกกันนะไม่ได้ยากอะไรเลยบางคนฝึกเดือนสองเดือนก็เห็นอย่างนี้แล้วจิตเป็นอย่างนี้ได้แล้วนะความทุกข์มันจะหายนะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ใจเรามีปัญญาใจเราถอยตัวออกมาเป็นคนดูเรื่อยไปแค่ตอนที่จิตถอยตัวมาเป็นคนดูจิตทรงสมาธิอยู่ความทุกข์ก็หายไปเยอะแล้ว ยิ่งถ้าเกิดปัญญาเห็นความจริงเนี่ยนะ มันจะขาดจากความทุกข์เด็ดขาดเลยจิตกับขันธ์จะพรากออกจากกันขันธ์นั่นแหละตัวทุกข์นะ แล้วจิตกับขันธ์พรากออกจากกันแล้วก็ไม่มีความทุกข์เข้ามาถึงจิตใจอีกต่อไปนะ ก็ถัดจากนั้นก็เรื่องภาวนาไปเห็นจิตอีก จิตเป็นตัวทุกข์ก็ปล่อยวางจิตอีกทีนะพอปล่อยวางจิตอีกทีก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว เห็นไหมมีไม่มากนะ สรุปนะรักษาศีลห้าไว้นะฝึกจิต อย่าให้หลงไปคิดนะให้คอยรู้สึกตัวจิตไหลไปรู้สึกไหลไปคิดรู้สึกรู้สึกได้จิตไปตั้งมั่นได้สมาธิขึ้นมา ถัดจากนั้นแยกธาตุแยกขันธ์ดูไปเรื่อยนะมันจะล้างความเห็นผิดว่ามีตัวมีตน ตรงที่ล้างความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนได้จะเป็นพระโสดาบันได้นะดูลงไปในถัดจากนั้นก็ดูธาตุดูขันธ์มันทำงานเรื่อยไปปัญญาแก่รอบขึ้นมามันจะเห็นว่ากายนี้มีแต่ทุกข์ล้วนๆนะ กายไม่ใช่มีทุกข์บ้างสุขบ้างเหมือนที่เคยเห็นนะถ้าเห็นตรงนี้มันจะหมดความยึดถือในรูปนะหมดความยึดถือในกายไม่ยึดในตาหูจมูกลิ้นกายไม่ยึดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลาย นะไม่กระเพื่อมหวั่นไหวไม่ยินดียินร้ายไม่มีกามและปฏิฆะ นะเป็นภูมิของพระอนาคา ถัดจากนั้นจิตมันจะทรงตัวเด่นดวงอยู่ ไม่ต้องรักษาอีกต่อไปแล้วสมาธิมันบริบูรณ์สมาธิบริบูรณ์คือจิตไม่หลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายหลงแต่ทางใจนะ หลงอยู่ที่ใจนี่ใจยังปรุงโน้นปรุงนี้อยู่แล้วก็ จะไปเริ่มไปเห็นนะถ้าจิตมีความอยากจิตมีความยึดจิตจะทุกข์ถ้าจิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์นะพระอนาคาชอบไปเห็นอย่างนี้นะ หลวงปู่ดูลเคยสอนมา บอกส่วนใหญ่ผู้ปฏิบัติพอมาถึงตรงนี้ตายอยู่ตรงนี้เลยนะผ่านไม่ได้ นะท่านเลยสอนบทเรียนไปอีกบทหนึ่งนะต้องปล่อยวางจิตให้ได้อีกที นะไม่งั้นไปสงวนรักษาจิตอยู่อีกที นะแต่ตอนแรกนี่ต้องสงวนรักษาจิตก่อนนะให้จิตเป็นผู้รู้ก่อนนะ จิตผู้รู้เหมือนเรือ นะยังไม่ขึ้นบกอย่าเพิ่งทิ้งเรือนะยังมีกิเลสอยู่อย่าเพิ่งทิ้งเรืออย่าทิ้งจิตผู้รู้ นะจนนาทีสุดท้ายที่จะข้ามสังสารวัฏนั่นแหละมันจะปล่อยตัวผู้รู้เพราะมันเห็นแจ้งในตัวผู้รู้นะ ว่าตัวผู้รู้นั่นแหละตัวทุกข์แหละไม่ใช่มีอะไรเป็นตัวทุกข์มากกว่านั้นอีกแล้ว ทุกข์สุดๆก็ตัวผู้รู้นั่นเอง ถ้าเห็นตัวนี้สลัดตัวผู้รู้คืนโลกไป คราวนี้เข้าถึงธรรมแท้ๆแล้วนะ เพราะพ้นทุกข์แท้ๆแล้วใจยังไม่มีอะไรเข้ามาปรุงได้อีกต่อไปนะ นี่วันนี้หลวงพ่อมาคราวแรกนะเลยสอนภาพแมคโครนะตั้งแต่ต้นเลยนะจน แตกหักวางผู้รู้เลยนะ อยู่ที่พวกเราไปทำเอา หลวงพ่อเคยฟังธรรมะอันนี้จากหลวงปู่ดูล นะครั้งสุดท้ายที่ไปกราบท่าน36วันก่อนท่านมรณภาพนะปกติไปกราบท่านเนี่ย พอฟังธรรมเสร็จแล้วลาแล้วไม่นั่งเรื่อยเจ้ยชื่นชมบารมีอะไรอย่างนี้ไม่เอานะเสียเวลาบารมีท่านไม่ใช่บารมีเราเมื่อแต่ชมบารมีท่านบารมีเราไม่มี นะเพราะฉะนั้นกลับเรียนธรรมะกับท่านแล้ว bye bye หลวงปู่เลยนะออกมาภาวนาของเราเองนะเป็นอย่างนี้ทุกทีนะใจจะไม่มีผูกพันเลยนะรักท่านนะเคารพท่านนะตายแทนท่านได้นะแต่ไม่เกาะเกี่ยวต้องพึ่งตัวเอง นะ ฝึกตัวเองมาแบบนี้เองนะ ฝึกมาเรื่อยๆนะ จนครั้งสุดท้ายไปหาท่าน เราไม่รู้หรอกว่าท่านใกล้จะมรณภาพแล้วไปถึงท่านก็สอนเยอะแยะเลยสอนมาตั้งแต่บ่ายจนค่ำนะจนกลางคืน ท่านนะหอบแล้วหอบอีกนะอายุตั้ง96แล้วหอบหอบหอบหลวงปู่หลวงปู่เหนื่อยมากแล้วผมจะไปแล้ว จะไปแล้วเหรอยังไปไม่ได้นะจำไว้เองนะ เพราะผู้รู้ทำลายผู้รู้นะ พบจิตทำลายจิตจึงถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง นี่ท่านทิ้งร่องรอยไว้ให้นะ ไปเจอหลวงพ่อพุธนะหลวงพ่อพุธฐานิโยท่านบอกทำลายผู้รู้ ทำลายจิตก็คือไม่ยึดถือมัน แต่ท่านก็ไม่บอกว่าทำไงถึงจะไม่ยึดถือมันนะ ต้องเห็นไตรลักษณ์หรอกถึงจะไม่ยึดถือ แล้วพวกเรา หลวงพ่อเรียนมาจากครูบาอาจารย์นะเอาสิ่งที่เรียนมาจากครูบาอาจารย์มาบอกต่อแล้วนะ งั้นพวกเรามีหน้าที่จำไว้ก่อนแล้วภาวนาไป นะวันใดที่เข้าใจแล้วพวกเรามีหน้าที่บอกต่อนะ ชาวพุทธมีหน้าที่สองอย่างนะทำประโยชน์ของตนเองทำประโยชน์ของผู้อื่นด้วยความไม่ประมาท นะเราต้องทำต่อนะช่วยกันรักษาพระศาสนาออกไปอย่าให้ขาดรุ่นลงในช่วงชีวิตของเรานะ อย่าให้พระศาสนาหายไปในช่วงชีวิตของพวกเรา อย่านึกว่าพระศาสนามั่นคงนะหลวงพ่อจะบอกให้ เมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ยเมืองไทยมีพระ300,000 กว่าองค์นะ พรรษาที่ผ่านมาที่ออกพรรษามาเนี่ยมีพระแสนกว่าองค์นะ เหลือเท่านี้แล้วนะ เณร หายไปแล้วเหลือแต่เณรฤดูร้อนเณรฤดูฝนนะแทบไม่มีเลย เณรมันมีเป็นฤดูกาล อย่างกับลูกมะม่วงนะมีเป็นฤดูมันออกฤดูร้อน เห็นมันเหลืองๆเหมือนกันมั้ง คนที่จะบวชนานๆหายากเต็มที นะ บวช5 วัน 7 วัน 15 วัน บวชนะโกนหัวยังไม่หายเจ็บเลยก็สึกแล้ว นุ่งผ้าห่มผ้ายังไม่เป็นก็สึกแล้วเนี่ย ร่อแร่เต็มทีนะ แล้วก็ชาวพุทธเราที่เป็นชาวพุทธแท้ๆมีสักเท่าไหร่นะ มีแต่ชาวหลงโลกนะ ชาวพุทธที่จะเรียนธรรมะจนถึงขั้นที่จะมาเจริญปัญญาอันเป็นเนื้อแท้ของพระพุทธศาสนามีเท่าไหร่มีน้อยเต็มทีนะ อย่างมากก็ทำทานถือศีลทำอะไรให้มันเฮงๆไว้ก่อนนะ เข้าวัดก็ขอโน่นขอนี่นะขอรวยส่วนใหญ่นะ ก็เราต้องการแค่นี้นะ คนที่จะรักษาสืบทอดพระศาสนาจริงๆที่จะเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆเหลือน้อยเต็มที พวกเราต้องช่วยกันนะ งั้นเรียนให้รู้เรื่องนะ แล้วก็สังเกตลงไปเรียนรู้ นะให้จิตฝึกให้จิตตั้งมั่นขึ้นมาเรียนรู้ธาตุรู้ขันธ์ของตัวเองไปรักษาศีลห้าไว้ศีลห้าก็พอนะ ศีลห้านี่แหละฝึกไปเรื่อยพอถึงเกณฑ์เป็นพระอนาคาได้นะฝึกไป เอาวันนี้เอาเท่านี้ก็พอนะ